นอนว่าทางด้านของรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็มีการออกไปกล่าวปาฐกถาพิเศษนะครับแล้วก็พูดถึงมาตรการต่างๆครับที่จะเข้ามาช่วยปลดล็อกกับดักทางเศรษฐกิจของไทยด้วยครับโดยทางคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสกล่าวในงาน Thailand Economic Outlook 2026 ครับว่ารัฐบาลนั้นจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจใน 4 เดือนแรกผ่านแนวทาง Quick Big Win ครับเพื่อฟื้นเศรษฐกิจจากหล่มและวางรากฐานระยะยาว 1 คือการลงทุน การปรับยุทธศาสตร์ BOI เพื่อดึงอุตสาหกรรมใหม่ๆครับเช่น Data Center Semiconductor BGC Smart Farming เข้ามาเปิดในประเทศไทยนะครับ 2 คือเรื่องของประชากรครับจะมีการใช้งบ 10,000 ล้านบาท จากกองทุนเพิ่มขีดการแข่งขัน จัดหลักสูตร Reskill Upskill แบบ Bootcamp ขึ้นมาครับ 3 คือด้านของเทคโนโลยีครับจะมีการสนับสนุน R&D โดยเฉพาะจะมีการมอบเงินทุนสนับสนุนสูงถึง 50% เพื่อจูงใจให้เกิดนวัตกรรมในประเทศ และ 4 ครับการแก้หนี้ ซึ่งทางการแก้หนี้เนี่ยก็จะมีการร่วมกับทางแบงก์ชาติ จัดตั้ง AMC ครับดึงหนี้เสียออกจากระบบ โดยใช้แบมแล้วก็แซมเป็นกลไกหลักครับ